สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่วงเวลาของรายการนะคะนำทุกท่านมาอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอส่องดาวค่ะ วันนี้จังหวัดสกลนครโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ซึ่งในครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ จะมีการนำเอาการบริการทางด้านคลินิกต่างๆ กว่า ยี่สิบ คลินิก ออกให้บริการประชาชนพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องของพืช เรื่องของดิน เรื่องของสัตว์ หรือแม้แต่เรื่องของแหล่งน้ำก็สามารถที่จะมารับบริการได้ค่ะ โดยในปีหนึ่งจะให้บริการ สี่ ครั้งเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของการจัดกิจกรรมตามโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ในพื้นที่ของอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครค่ะ อยู่กับท่านเกษตรจังหวัดสกลนครนะคะท่านประยงภูดินทรายสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด
เรียกลุงยองจนติดปากแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับเอาเอาแบบ
เอาแบบสบายๆเนาะค่ะลุงยงคะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างให้ชาวบ้านได้เข้ามามีส่วนร่วมในการขอรับการช่วยเหลือจากเรายังไงคะ
สบาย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 ครับ คืออย่างนี้ครับผมเรียนว่าโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะครับ
ค่ะ
ทุกปี กรมส่งเสริมการเกษตรนี่ก็จะ มอบหมายให้ทางแต่ละจังหวัดนะครับโดยเฉพาะสำนักงานเกษตรจังหวัดซึ่งเป็น พูดง่ายๆว่าเป็นหน่วยงานหลักในการทำโครงการนะครับ
ค่ะ
ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรทั้งกระทรวงของแต่ละจังหวัด
อืมทั้งกระทรวงเนาะ
ก็จะจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ขึ้นทุกปีนะครับว่า ปีหนึ่งนี่เป้าหมายมีสี่ครั้งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สาม นะครับครั้งที่สามจัดขึ้นที่อำเภอสองดาวแล้วก็จะมีคลินิกใหญ่อีกครั้งหนึ่งเป็นคลินิกเฉลิมพระเกียรติช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งเรามีแผนที่จะจัดที่อำเภอพนานิคม
อืม อ๋อ
สำหรับวันนี้นะครับโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นี่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรทุกหน่วยงาน นะครับร่วมกับทาง ปกครองทางท้องที่ท้องถิ่นอำเภอแล้วก็มีภาคเอกชนด้วย
ใช่ค่ะ เห็นมีภาคเอกชนค่ะ
มาร่วมอย่างมีทาง คูโบต้ายันมาอะไรต่างๆเขามาออกบูธหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรก็จะมานำเสนอ
ค่ะ
คล้ายๆกับว่านำสำนักงานมาไว้ที่พื้นที่
อืม นี่
ไว้ให้บริการพี่น้อง
บริการคลินิกที่ว่านี่มีอะไรบ้างบริการอ่ะ
อ่า โอมีครบทุกส่วนเลยครับทั้งคลินิกพืชคลินิกสัตว์ประมง ตรวจบัญชีศูนย์ขยายพันธุ์พืชอะไรต่างๆในภาพของกระทรวงเกษตรทั้งหมดเลย
อืม คือถ้าพี่น้องมีปัญหาเรื่องอะไรปรึกษาได้เลย
มีปัญหาคลินิกเรื่องอะไรก็มาใช้บริการ
ค่ะ
มาลงทะเบียนที่หน่วยกลางลงทะเบียนเสร็จแล้วก็
ค่ะ
นำบัตรที่เราลงทะเบียนนี่เจ้าหน้าที่จะออกให้แล้วก็ไปขอใช้บริการตามคลินิกต่างๆว่าเรามีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่างๆ
อืม ค่ะ
ก็ขอคำแนะนำขอคำปรึกษาบางทีก็หน่วยที่เตรียมมาอาจจะให้บริการแจกปัจจัยการผลิตด้วยนะครับหรือ
ค่ะเมล็ดพันธุ์กล้าไม้
เมล็ดพันธุ์กล้าไม้หรือว่า
อ๋อค่ะ
เอกสารคู่มืออะไรต่างๆนะครับคำแนะนำ
อืม
คล้ายๆกับว่ายกหน่วยงานมาไว้ที่พื้นที่
ค่ะ
ไม่ให้พี่น้องเดือดร้อนต้องเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ในจังหวัดซึ่งเดินทางลำบากเราก็ให้บริการถึงจุดเลยนะครับเพราะนั้น
อืม
พี่น้องได้ประโยชน์คือไม่ต้องเดินทางไกลสองนะครับแล้วก็ได้มาใช้บริการสอบถามปัญหาได้อย่างใกล้ชิดนะครับมีปัญหาอะไรแนะนำเจ้าที่ก็จะแนะนำ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ รวมทั้งให้บริการต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะณเวลานี้อย่างเช่นช่วงนี้หน้าฝนสิ่งที่เป็นปัญหากับเกษตรกรแล้วมาปรึกษาในคลินิกของเราส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรคะ
อืม เอ่อตอนนี้ก็จะเป็นฤดูที่จะเริ่มฤดูการผลิตนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการ เตรียมการที่จะลงสู่การการเตรียมการที่จะเอ่อ ปักดำหรือว่า
อ๋อเริ่มลงนาแล้ว
เอ่อ เอ่อลงลงพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการพืช
ค่ะ
ด้านพืชนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาโรคโรคแมลงบ้างการบริการในเรื่องอื่นเช่นว่าเรื่องของ เอ่อทุน
มีคลินิกตรวจบัญชีที่เขาจะมา
ตัวบัญชีมาให้
สอนชาวบ้านเรื่องการเก็บออมอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
คำแนะนำด้วยใช่ใช่ครับ ใช่ครับทุกเรื่องเลยทุกเรื่องเลยนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะ ลงก็จะกำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนก็จะมีพันธุ์พืชพันธุ์อะไรมาสนับสนุนด้วยพี่น้อง
ก็เป็นการให้คำปรึกษาแต่ถ้าในเวลาปกติล่ะคะถ้าเกษตรกรมีปัญหาจะปรึกษากับทางเกษตรนี่ติดต่อกับหน่วยงานไหนยังไงบ้าง
ให้คำปรึกษา อ่า ถ้าสมมติว่าในเวลาปกติไม่ใช่งานคลินิกนะ
ค่ะ
พี่น้องต้องประสานทางถ้าเป็นหน่วยงานทางด้านพืชก็จะมีสำนักงานเกษตรอำเภอที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
ค่ะ
ประมงปศุสัตว์อยู่ในพื้นที่
ค่ะ
ส่วนหน่วยงานกลางที่ขึ้นกับส่วนกลางนี่ บางหน่วยก็จะไม่มีหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ก็จะอยู่ที่จังหวัดนะครับท่านก็ต้อง ประสาน ประสานเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ชิดเขาอาจจะประสานต่อให้ว่าปัญหาเรื่องนั้นนี้ ส่วนหนึ่งอย่างโซนนี้ก็จะมีเรื่องของสปก
ค่ะ
อย่างวันนี้ที่ที่ดินเป็นสปกเยอะด้วยโซนนี้นะครับ
อืม
แต่วันนี้ก็ทางสปกก็มาให้บริการรู้สึกว่าจะมีมอบ มอบเอกสารสิทธิ์ด้วย
เอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินให้กับเกษตรกรอ๋อค่ะ
ที่ดินด้วยด้วยด้วยครับวันนี้มีด้วย สปกก็มานะครับเรื่องเอกสารสิทธิ์ที่ดินพี่น้องก็เยอะเพราะว่าโซนนี้เป็นโซน
ค่ะ
ที่เป็นโซนสปกนะปฏิรูปที่ดินนะครับ
อืมค่ะ ณช่วงค่ะ
ก็ ถ้ากรณีที่ พี่น้องมีปัญหานะครับ ไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับ หน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดในพื้นที่อย่างเช่นสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยเขาจะมีเกษตรตำบลมีเกษตรอำเภออยู่ สามารถที่จะประสานเข้าไปประสานได้ว่าเออปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ไม่ใช่ปัญหาทางด้านพืชโดยตรง
ค่ะ
ท่านก็ประสานได้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะประสานต่อให้
เนาะทั้งปศุสัตว์ประมงได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับเดี๋ยวเขาจะเชื่อมต่อให้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ในส่วนของอำเภอเนี่ยเขาจะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
บูรณาการกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเป็นเครือข่ายกันอยู่แล้วมีไลน์มีเบอร์ติดต่อกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
ไปใช้บริการได้นะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่ายกการบริการณจุดเดียวมาไว้ที่ตรงนี้นะคะในกิจกรรมของโครงการตามคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สุดท้ายก่อนจากกันไปค่ะสถานการณ์ด้านการเกษตรในช่วงนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีอะไรจะประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้าง
ครับผม ได้ครับผมครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อืม อืม ก็ฝากพี่น้องนะครับโดยเฉพาะ พี่น้องที่ทำการเกษตรนะครับไม่ว่าจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ อย่างพืชนี่ถ้าท่านกรณีที่ท่านปลูกพืชปักดำข้าวหรือปลูกมันปลูกอ้อย หลังปลูกแล้วสิบห้าวันอย่างน้อยสิบห้าวันนี่ท่านต้องไปแจ้งขึ้นทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอซึ่ง
อ๋อ
จุดอาจจะมีจุดที่เจ้าหน้าที่นัดหมายว่าอยู่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับหรืออยู่ที่ชุมชนหมู่บ้านอะไรต่างๆเจ้าหน้าที่เขาจะนัดหมายไปสำคัญที่สุดนะครับเรื่องนี้ต้องไปแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับเพื่อ แจ้งข้อมูลเบื้องต้นเข้าในระบบไว้เผื่อว่าอนาคตข้างหน้าเกิดมีภัยธรรมชาติหรือมีโครงการของรัฐ ที่จะมาสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้อง ใช้สิทธิ์ตามนี้แหละ ถ้าพี่น้องไม่ไปแจ้งขึ้นทะเบียนไว้ ทางราชการก็ไม่ทราบว่าท่านปลูกอะไรท่านมีปัญหาเรื่องอะไร พอมีปัญหาแล้วการช่วยเหลือ ท่านก็จะเสียสิทธิ์ไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านต้องไปแจ้งขึ้นทะเบียน
ค่ะ
กับสำนักงานเกษตรอำเภอไม่ว่าจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับฝากประชาสัมพันธ์ตัวนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็หน้าฝน อาจจะมีปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติได้อาจจะนะครับผมใช้คำว่าอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นถ้าพี่น้องไปแจ้งขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยน้ำท่วมเสียหายท่านก็อาจจะได้รับท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับเป็น นโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วอันนี้นะครับ
ค่ะนี่แหละค่ะเรียกได้ว่าเป็นสิทธิ์ของพี่น้องเกษตรกรนะคะถ้าหากว่ามีที่ทำกินแล้วได้ทำการเกษตรแล้วอย่าลืมไปแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เราได้ทราบหากมีปัญหาหรือว่าต้องการขอรับคำปรึกษาจะได้ทำการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะคะเอาละค่ะในช่วงนี้ใกล้จะได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศของโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ในพื้นที่ของอำเภอสองดาวกันเลยค่ะ
ครับผม อืม อ่าอ่า ครับ ครับผม ครับครับผม
ตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านจุรีรัตน์เทพอาจค่ะในฐานะประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในพื้นที่อำเภอสองดาววันนี้นะคะก็กำลังจะออกมาเยี่ยมชมบูธของคลินิก ในพื้นที่ของที่จัดงานนะคะตอนนี้ก็พบปะกับพี่น้องเกษตรกรอยู่นะคะเป็นเกษตรกรที่เป็นอย่าง smart farmer นะคะในพื้นที่ของอำเภอเมือง วันนี้จะมีคลินิก ที่ออกพื้นที่มาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าคลินิกด้วยกันนะคะ ที่เป็นทั้งคลินิกเกษตรเคลื่อนที่แล้วก็คลินิกของเอกชนที่ออกมาให้บริการประชาชนณจุดจุดเดียวค่ะ ปีหนึ่งจะมีการจัดกิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นี่ประมาณ สี่ ครั้งด้วยกันนะคะ ก็จะลงไปในพื้นที่ที่มีพี่น้องประชาชนที่จะมาขอรับคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตร นี่คือคลินิกประเมินผลค่ะ ของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสกลนครนะคะ ไปต่อคลินิกบัญชีค่ะ อ๋อ อันนี้ไม่เปิดน้ำเหรอคะ เปิดโอ่งไหม จะ <laughs> เป็นโอ่งพอเพียงค่ะ
มุมมองต่าง
เอ๊ะน้ำไม่มีนี่
น้ำไม่มียังไงคะ
ปีนี้น่าจะฝนแรงหรือเปล่าครับ
<laughs>
ๆหมายถึงว่าน้ำเข้าคือรายได้เนาะ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างอ๋อเออเออ
อืม ค่ะ ก็จะมีค่าของใช้ค่าอาหาร นี่มีให้เงินลูกด้วยค่ะ
ให้เรียงว่าอะไรเรียง
อ่าอันใด
สุดท้าย
เอ่ออันใดจ่ายมากจ่ายน้อยเนาะ
<laughs> อันไหนจ่ายสุดท้าย
คลินิกบัญชี
มีสมุดบัญชีนะคะ เปิดบัญชีรายจ่าย
ง่ายกว่าหมู่เลย
บัญชีต้นทุนแล้วก็บัญชีด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงเดี๋ยวนี้ก็พัฒนามีแอปของกรมบัญชีสหกรณ์ก็คือสามารถทำได้
อืม เออ
เป็นการสอนให้เกษตรกรเรื่องรายรับรายจ่ายเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถเปิดแอปแล้วก็ทำงานตรงนี้ได้อยู่ในแอปเลยเนาะไม่ต้องใช้เล่มก็ได้อ๋อ
ได้ ได้เลย ใช่ค่ะ
แล้ว ไอ้นี้เนี่ยใช้มานานหรือยังคะ
นานนานแล้วค่ะ
แล้วก็มีการพบเกษตรกรเพื่อทำความเข้าใจเนาะ
ใช่ใช่
พี่ว่าดีมากเลยนะบางทีไม่รู้ว่าจ่ายอะไรมั่งเนาะ
อ่ะตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยเคยมีแล้วก็ตอนหลังเนี่ยนั่นถ้าถ้าได้ตัวนี้ถ้าชาวบ้านได้เนี่ยเขาจะเขาจะทราบตรงรายจ่ายเพราะว่าเวลาเวลาที่ออกพื้นที่จริงๆเขาจะจ่ายไปเรื่อยๆน้ำมันมั่งอะไรมั่งแบบ
อืม อืม เออค่าใช้จ่ายจะได้รู้ต้นทุนเนาะ
มันแบบ ตุ่มแบบซึมซึมอ่ะจนมารู้อีกทีนึงอ้าวตังค์ไม่เหลือแล้ว
อืม จ่ายอะไรมากอะไรน้อยเนาะดีดี
คลินิกบัญชีนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งใน กิจกรรมของคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะคะ นี่เป็นส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนครค่ะ
กลุ่มสหกรณ์เหล่าสุขสันต์ครับ ได้รับ ขุดเจาะน้ำบาดาลสามสิบรายครับกรมเสริมสหกรณ์สนับสนุนครับ แล้วก็เป็นกลุ่มอาชีพที่เขาได้รับสนับสนุนไป หนึ่งแสน บาท แล้วเขาก็
อืม
ทำผ้าครามเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นต่างๆครับ
ไอ้หนึ่งแสนบาทนี้ให้คือให้เปล่าเลยใช่ไหม
ให้เปล่าเลยครับแบ่งเป็นสองส่วนอบรมส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตส่วนหนึ่งครับ
มีแต่สมาชิกมีแต่ผู้แม่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
พ่อบ้านก็มี พ่อบ้าน
แม่บ้านนี่เข้มแข็งตลอด
มา
ค่ะมาท่านท่านสหกรณ์แนะนำท่านผู้ว่าเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ นี่นี่อันนี้ใช่ไหมคะที่ได้เงินทุนไป
นี่ ครับ ใช่ครับอันนี้ที่ได้เงินเงินสนับสนุนไป
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวนี้
นี่
ให้หนึ่งแสนและปี
ค่ะมีอยู่มีกินเดี๋ยวนี้
โอ้มีอยู่มีกินเลย
ค่ะ ไม่ร่ำไม่รวยแต่ไม่อดไม่อยากละ
ครับ
อ๋อ
เพราะท่านสหกรณ์จังหวัดจัดให้
นี่
เรามีความรู้เรื่องของการทำผ้าย้อมครามอยู่แล้วไหมอะ
ค่ะความรู้เหรอคะ
เอามาต่อยอดเหรอคะงบประมาณที่ได้อะ
อันนี้ได้เงินแสนมาต่อยอดเพราะเราทำกันอยู่แล้วได้เงินแสนมา
อ๋อ
อืม
ต่อยอดแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ได้เอ่อ เอ่อเดือนหนึ่งประมาณแสนถึงสองแสนบาทเดี๋ยวนี้ค่ะ
โอ้ขายขายออนไลน์เหรอคะ
ขายไม่ออนไลน์ขายให้เอ่อทุกทุกกลุ่มทุกหน่วยงานเราขายให้แล้วก็ดีไซเนอร์ดีไซเนอร์
อ๋อเวลามีงานที่ไหนเรา อ๋อ
ดีไซเนอร์ค่ะสั่ง ค่ะ
อ๋อ
อ๋อมีดีไซเนอร์ด้วยเหรอ
เดี๋ยวลองขายให้ท่านเดี๋ยวจะหาว่าโม้ไม่ได้โม้นะคะอันนี้เรื่องจริงเพิ่งเอามาสดๆ
คือ สหกรณ์เนี้ยสองส่วนกลุ่มอาชีพด้วยแล้วก็สหกรณ์การเกษตรด้วยครับได้เงินทุน
ค่ะ จริงๆอยู่ในกลุ่มจริงๆ
ครับ
ทุกอย่างคือจริงหมดเรื่องจริงค่ะ
อ๋อสตรีเหล่าสุขสันต์นี่เหรอคะ
สตรีเราสุขสันต์แล้วก็ของเอ่อสหกรณ์เราสุขสันต์ร่วม
เราสุขสันต์ครับ
ใช้ชื่อเพราะเนาะ
กันค่ะ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดดีแล้ว
ค่ะ
กลุ่มสตรีนี่จะเป็นแบบพลัง
แล้วตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในบรรยากาศของคลินิกปศุสัตว์ค่ะโอ้โหดูสิคะมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาต่อแถวคิวกันยาวเลยค่ะวันนี้เขามาขอรับคำปรึกษาเรื่องอะไรวันนี้มาขอรับคำปรึกษาเรื่องอะไรที่คลินิกปศุสัตว์คะ
ย่างไก่ค่ะส่วนไก่กับวัวค่ะ
อะไรนะเลี้ยง มีปัญหาอะไรคะ
มันเป็นขี้ขาวค่ะ <chuckles>
อ๋อเป็นโรคเนาะเออแล้วแล้วอยู่ๆเป็นได้ยังไงอ่ะสังเกตยังไง
ค่ะ ไม่ค่ะฝนตก <chuckles>
อ๋อมันอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับมันเนาะ
ค่ะค่ะ
จ้าก็มาขอรับคำปรึกษาเนาะค่ะแล้วพี่ล่ะคะมาขอรับคำปรึกษาเรื่องอะไรกับเพื่อนน่ะ
ค่ะ
งัวกับสุกรครับ
มันเป็นอย่างคะ
มันอั่นเป็นไข้ครับ
อ๋อปกติเราเลี้ยงปกติบ่ค่ะเห็นมันกินอีหยังค่ะ
ครับครับครับเป็นปกติแล้วฝนตกวันที่สิบสามมานี่แหละครับมันเลย
อ๋อ
ออกอาการว่าเป็นไข้เป็นไอนะหมู
อากาศมันเปลี่ยนเหมือนคนนี่เนาะอืมค่ะได้รับคำปรึกษากับเพื่อนไป
ครับเหมือนคนล่ะครับ ยังครับกำลังเข้าคิวอยู่ครับผม
ค่ะดีบ่ค่ะที่จังหวัดออกคลินิกเกษตรเคลื่อนที่มาให้บริการ
ครับครับดีครับที่ดีครับยกโป้ให้เลยครับ <laughs> เพราะว่า
<laughs> ปกติแล้วถ้ามีปัญหาไปปรึกษาอยู่ไหนอ่ะถ้าบ่มีงานแบบนี้
อยู่อยู่กับปศุสัตว์อำเภอนี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นให้ความสะดวกสบายอยู่ตลอดล่ะครับ
อืม อืมค่ะ
ตลอดโทรมาก็ได้อยากสุมงัวสุมหมูสุมหยังก็อยาเพิ่นเฮ็ดให้ได้เบิดครับอยู่ปศุสัตว์ส่องดาว
เออ ค่ะ มีอย่างกับมาปรึกษาเพิ่นเนาะ
ครับปรึกษาเพิ่นครับเป็นโรคเป็นภัยก็ปรึกษาเพิ่น
จ้า ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาที่คลินิกของคลินิกยางพารา
เอาเริ่มเลยเอา ยางพารา
เราสาธิตเรื่องของการทำอะไรกันคะ
อ่าเป็นการอ่าตัวนี้เป็นถุงมือผ้าดิบ ซึ่งเราเอามาเพิ่มมูลค่าโดยการใช้น้ำยางข้นนะ
น้ำยางข้นนะ
ครับ
แล้วมาทาเพื่อให้การสัมผัสกับเวลาเราจับมีดจับพามันจะได้กระชับขึ้น
อ๋อมันมันจะได้ อ๋อค่ะ
ครับผม
นี่ท่านสบกกำลังสาธิตอยู่นะเดี๋ยวกุ๊กไก่ขอลองทำมั่ง
ครับผม
ครับ
เออทำทำคนละข้าง
อันอันนี้คือน้ำยางเหรอคะ
คนละข้าง
อันนี้เป็นน้ำยางข้นครับ
น้ำยางเหรอคะ น้ำยางข้น
ผสมกับสีตามที่เราชอบ
อ๋อ
เดี๋ยวนะฮะคู่ใหม่
เอาถุงใหม่เลยใช่ไหม
คู่ใหม่
โอ้ย
อ๋อโอ้ตายแล้วโดนสีแล้ว
อย่าพยายามอย่าใส่เยอะมันจะแฉะเดี๋ยวมันจะ
อ๋อมันจะซึมอืม
มันจะซึมลงข้างล่าง
อ๋ออ๋อครับผม
เอาทาเฉพาะผิวหน้าครับ
อ๋อ เวลาเราจับจอบจับเสียมจะได้ไม่เจ็บมือใช่ไหม
มันจะได้แน่นขึ้นครับ
จะได้แน่นขึ้นด้วยเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาขายอยู่ตามท้องตลาดเขาขายคู่เท่าไหร่คะแบบเนี้ย
แต่ก่อนมันคู่ละยี่สิบห้าตอนนี้น่าจะสามสิบสามสิบห้าครับแล้วแต่
มีไหม อ๋อ อ๋
อ๋อ
เกรดแล้วแต่เกรดของ
อ
แต่แต่แต่เขาก็ไม่ทาสี
ถุงมือด้วย เขาก็เอาน้ำยาง
ทา
ข้นนี่แหละครับผสมสีแล้วก็ทาเหมือนกัน
อืม
แต่ของเขาระบบการผลิตมันจะเป็นแบบแบบพิมพ์แล้วจุ่ม
อืมพิมพ์แล้วจุ่ม
จุ่มแปะแล้วก็จะเข้าเครื่องอบ
อ๋ออันนี้เราต้องเอาไปเข้าเครื่องอบอีกไหมคะเนี่ย
อ่าวันนี้ไฟฟ้าไม่อำนวยเราก็เลยไม่ได้เป่า เพราะฉะนั้นก็เลยทาแล้วต้องสีแล้วรอรอแห้ง
นี่เห็นไหมอันนี้อันนี้ อันนี้เขาเป็นศิลปะเนี่ย
ครับปกติมันจะมีเครื่องเป่า
ใช้สองสีก็ได้ อืมดีจังเลยอ่ะ
ถ้าเราแฉะมากมัน
อืม
ต้องรอมันแห้ง ถ้าทาหนัก
ตอนนี้เราจะมาอยู่ในส่วนของผลผลิตที่เห็นอยู่นี้คือไม่ใช่ฟัก ไม่ใช่แอปเปิลแต่นี่คือ
มะม่วงพันธุ์งามเมืองย่า
อ๋อทำไมลูกถึงใหญ่จังเลยอะคะ
ลูกใหญ่นะเราเราใส่ใส่ปุ๋ยปุ๋ยขี้วัวกับขี้ไก่
อืม
นะครับ
ค่ะรสชาติของมะม่วงพันธุ์งามเมืองย่านี่คือแตกต่างจากมะม่วงพันธุ์อื่นๆยังไง
ตัวนี้มันจะกรอบกินดิบจะกรอบมากเลย
เป็นมะม่วงมันใช่ไหมคะเป็นมะม่วงมันแล้วผลผลิตที่ได้
ใช่ครับใช่ แต่สุกจะไม่หวาน อ่าสำหรับ
อ๋อ
คนที่ป่วยเบาหวานกินได้เลย
คือมันต้องลูกใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ใหญ่กว่านี้ก็มีครับ
ราคาจำหน่ายยังไงคะเนี่ย
อันนี้ก็ลูกละห้าบาทป้าเป็นลูกเลยไม่เป็นเลยเอาเอาถูกถูก
ลูกละโอ้โหค่ะนี่นี่มาจากไร่ที่ไหนของเกษตรกรคะ
อ่าไร่กำนันสมนะครับ
ไร่อยู่ที่ไหน
อยู่ตำบลท่าศิลาครับ
อ๋ออำเภอ
สองดาวนี่แหละครับ
ผลผลิตที่ได้ของอำเภอสองดาวนอกจากมะม่วงแล้วมีอะไรที่ไร่อีกคะ
เอ่อที่ไร่ก็ ของผมมีเยอะนะครับ
ค่ะ
มีฝรั่งกิมจู และก็สละอินโดกำลังจะออกลูก
อืม ค่ะตอนนี้พี่น้องเกษตรกรนี่มีผลผลิตออกสู่ตลาดค่อนข้างมากเลยค่ะแล้วก็มันจะมีผลคือออกมาพร้อมๆกันมีแนวคิดในเรื่องนี้ยังไงคะ
ใช่ เอ่อ เราก็อย่าวิ่งตามเขาเกินไป
อืม
เราเราเน้นคนในชุมชนเราก่อน
ค่ะ
คนในชุมชนเราจะได้กินอะไร แต่เราอย่าทำอะไรที่เยอะๆ แต่ทำให้หลากหลาย
อืม อืม
ผมคิดอย่างนี้
ค่ะ เราถึงจะขายผลผลิตของเราได้เนาะ
อืม ใช่ฮะ
การที่มีคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ออกมาให้บริการประชาชนดียังไงคะ
มันมันก็เป็นการเสริมทักษะเราไปในตัวนะครับ
ค่ะ
เราก็เอาผลผลิตเรามาแลกเปลี่ยนกับคนอื่น คนอื่นที่เขาไม่เคยเห็นเราทำยังไงทำไงลูกโต ไอเราทำตัวได้แต่อย่างอื่นเราก็ทำไม่เป็น เราต้องไปเรียนรู้กับคนอื่นด้วยไง
ถือว่าได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันเนาะ
ใช่ครับอ่า
ค่ะนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวดีๆที่อยากจะนำเสนอในส่วนของการออกให้บริการของภาครัฐ ในโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ซึ่งวันนี้เกษตรกรแม้จะมีประสบการณ์แล้ว แต่จะเน้นในเรื่องที่ตัวเองรู้ แต่ถ้าเรื่องไหนที่ไม่รู้ก็สามารถมาขอรับการสนับสนุนหรือขอข้อมูลกับคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ได้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วิธีการดาวนะครับ วิธีการซื้อ